สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีเรื่องหนึ่งที่เอ่อสะดุดตามากในตลาดทองคำเลยค่ะ คือหลังจากที่ราคามันวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ เกือบ สอง เดือนเลยนะคะ
ครับ ขึ้นมาต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยกลับปิดตลาดติดลบซะงั้น เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า สัปดาห์เลยนะคะ
ใช่ครับ ครั้งแรกในรอบ เก้า สัปดาห์เลย
ก็น่าคิดนะคะว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับผม เป็นจังหวะที่น่าจับตามองมาก หลังจากที่เราเห็นแรงซื้อเข้ามาเยอะแยะต่อเนื่อง การย่อตัวครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนเริ่มหันมาวิเคราะห์กันมากขึ้นครับ
วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเอ่อชัดๆ ค่ะ วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวล่าสุด แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงแนวโน้มราคาทองคำกัน
ครับ
โดยเราจะอิงจากข้อมูลบทวิเคราะห์รายวันหลายฉบับเลยนะคะ แล้วก็มีสรุปข่าวประจำสัปดาห์ล่าสุดด้วย อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทางอินเตอร์โกค่ะ
ครับ เป้าหมายหลักของเราวันนี้ก็คือพยายามจะย่อยข้อมูลพวกนี้นะครับ ให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแบบภาษาง่าย ๆ เลย
ดีเลยค่ะ ภาษาง่ายๆ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าปัจจัยอะไรกำลังขับเคลื่อนราคาอยู่ ทั้งในระยะสั้น ๆ ที่เราเห็นมันผันผวนเนี่ย แล้วก็ภาพรวมระยะยาวด้วย
รวมถึงพวกกลยุทธ์ต่างๆ ที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงกันในบทวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ งั้นเรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อน ก่อนหน้าที่ราคาจะย่อตัวลงสัปดาห์ล่าสุด อย่างที่บอกไปคือราคาทองคำนี้ปรับขึ้นมาต่อเนื่องนานเกือบ สอง เดือนเลย
ครับ
ถ้าไปดูบทวิเคราะห์ช่วงต้นๆ ถึงกลางเดือนตุลา จะเห็นเลยว่าสัญญาณบวกค่อนข้างชัดเจน มีคำแนะนำแบบ uptrend บ้าง buy on dip บ้าง เห็นอยู่เรื่อยๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บรรยากาศช่วงนั้นค่อนข้างเป็นใจมาก ๆ เลย สะท้อนความเชื่อมั่นว่าราคาน่าจะยังไปต่อได้อีก
ใช่ค่ะ ดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลย จนกระทั่ง สัปดาห์ล่าสุดนี่แหละค่ะ ที่เหมือนมีอะไรมาสะกิดให้ต้องหยุดพักนิดหนึ่ง
ครับผม จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ก็คือข้อมูลจากสรุปข่าวประจำสัปดาห์ อี พี หนึ่งเจ็ดเจ็ด นี่แหละครับ ที่เขายืนยันเลยว่าราคาทองคำปิดสัปดาห์ล่าสุดติดลบจริง ๆ เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า สัปดาห์
ความสำคัญของมันคืออะไรคะ การติดลบครั้งแรกเนี่ย
คือความสำคัญอาจจะอยู่ที่ว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณของการพักฐานนะครับ หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือการปรับสมดุลของราคา
อ๋อ ปรับสมดุล
ครับ หลังจากที่มันวิ่งขึ้นมาต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะเร็วไปหน่อย คือเหมือนนักวิ่งอะครับ วิ่งมาไกลๆ ก็ต้องมีหยุดพักหายใจกันบ้าง สะสมแรง
พอจะเห็นภาพค่ะ เหมือนขึ้นมาเยอะก็ต้องมีคนอยากขายทำกำไรออกมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แล้วอะไรเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดแรงขายในสัปดาห์ล่าสุดนี้ล่ะคะ ใช่เรื่องเดิมๆ อย่างการลดดอกเบี้ยของเฟดที่แบบตลาดเริ่มชินแล้วหรือเปล่าคะ
เออก็มีส่วนครับ ประเด็นเรื่องการคาดการณ์ลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย คือปกติมันเป็นปัจจัยบวกกับทองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะทำให้ทองน่าสนใจขึ้น
ใช่ค่ะ
เทียบกับการฝากเงินหรือซื้อพันธบัตรที่ดอกเบี้ยกำลังจะลง แต่ในบทวิเคราะห์ล่าสุดเขามองว่าตลาดน่าจะรับรู้ข่าวนี้ไปพอสมควรแล้ว
อ๋อ คือ price in ไปแล้ว
ส่วนใหญ่เขาก็คาดการณ์เรื่องนี้กันมาสักพักแล้ว พอมีข่าวทำนองนี้ออกมาอีกครั้ง มันก็เลย อืม ไม่ได้กระตุ้นแรงซื้อใหม่ๆ เข้ามามากเหมือนช่วงแรก ๆ แล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ คือเป็นข่าวดีที่ไม่ค่อยสดใหม่เท่าไหร่แล้ว แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่เข้ามากดดันในช่วงนี้ เห็นมีพูดถึงเรื่องการเมืองในสหรัฐหรือการค้ากับจีน พวกนี้มีผลด้วยไหมคะ
มีผลครับ ปัจจัยเหล่านี้ก็เข้ามาผสมโรงพอดีเลย คือสถานการณ์การเมืองในสหรัฐ โดยเฉพาะเรื่องภาวะ government shutdown นะครับ ที่ยังดูไม่แน่ใจว่าจะเอายังไง จะจบลงเมื่อไหร่
ค่ะ ยังคลุมเครืออยู่
ใช่ครับ เรื่องแบบนี้มันมักจะสร้างความผันผวนให้ตลาดการเงินโดยรวมอยู่แล้ว มันก็เลยส่งผลกระทบมาถึงทองคำในระยะสั้นไปด้วย ประกอบกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ก็ยังดู เอ่อ ยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนอะไร
ก็ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ มันก็ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนให้นักลงทุนเริ่มลังเลที่จะเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยง หรือแม้แต่ทองคำในบางจังหวะด้วยซ้ำไปครับ
แสดงว่าพอมีปัจจัยบวกเดิมที่เริ่มจางๆ ลงบวกกับความไม่แน่นอนใหม่ๆเข้ามา มันก็อาจจะเป็นจังหวะให้คนที่กำไรมาเยอะแล้ว เขาเลือกที่จะขายทำกำไรออกมาก่อน
ใช่ครับ เป็นไปได้สูง
ทำให้ราคาปรับตัวลง ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในรายงานคือเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ ที่บอกว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลง ซึ่งถ้าคิดแบบผิวเผินนะคะ เงินเฟ้อลดคนก็น่าจะต้องการทองน้อยลงสิในฐานะเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อ
ครับ
แต่บทวิเคราะห์กลับมองว่ามันอาจจะเป็นผลดีกับทองในระยะยาว อันนี้ช่วยอธิบายง่ายๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ จุดนี้เป็นการมองที่ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งครับ คือจริงอยู่ที่ว่าในระยะสั้นมากๆ เนี่ย ถ้าเงินเฟ้อลดลง ความน่าสนใจของทองในฐานะหลุมหลบภัยเงินเฟ้อ ก็อาจจะลดลงไปบ้างนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น การที่เงินเฟ้อชะลอตัวลงต่อเนื่อง มันจะไปเพิ่มแรงกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนะครับ มีแนวโน้มที่ต้องพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคต
อ๋อ ไปเชื่อมกับเรื่องดอกเบี้ยอีกที
ใช่ครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออย่างน้อยๆก็คือ คงดอกเบี้ยไว้ไม่ขึ้นต่อ ซึ่งทิศทางดอกเบี้ยขาลงเนี่ยแหละครับ ที่เป็นปัจจัยหนุนสำคัญมากๆสำหรับราคาทองคำในระยะยาว
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามันไปลดค่าเสียโอกาสในการถือทองคำเมื่อเทียบกับการไปถือสินทรัพย์อื่นที่มันให้ดอกเบี้ยนะครับ
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ คือมองข้ามผลกระทบสั้นๆ ไปดูที่ผลต่อแนวนโยบายดอกเบี้ยระยะยาว ซึ่งอันนั้นเป็นบวกกับทองมากกว่า
ถูกต้องครับ
ทีนี้หันมาดูเรื่องกราฟ หรือระดับราคาทางเทคนิคกันบ้างค่ะ ในช่วงที่ราคากำลังพักฐานแบบนี้ มีระดับราคาไหนที่บทวิเคราะห์มองว่าสำคัญเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ในสรุปข่าว อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาให้โซนราคาที่น่าจับตาไว้เลยคือ บริเวณแนวรับหรือ support zone นะครับ ที่ระดับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อออนซ์
ค่ะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับ คิดเป็นเงินบาทก็ราวๆเอ่อหกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาทประมาณนั้น คำว่าแนวรับเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ ก็เปรียบเหมือนเป็นพื้นหรือเป็นด่านนะครับ ที่คาดว่าพอราคาลงมาถึงแถวๆนี้ ก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วยพยุงไว้ ไม่ให้มันหลุดลงไปง่าย
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะคะด่านเนี้ยเอาไม่อยู่ล่ะคะ มันจะไปไหนต่อ
ๆ ครับ ถ้าหากราคาหลุดแนวรับสำคัญตรง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นี้ลงไปจริง ๆ บทวิเคราะห์มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ราคาจะปรับฐาน หรือย่อตัวลงไปต่อได้อีก
ลงไปอีก
ครับ โดยมีเป้าหมายถัดไปที่อาจจะมองกันก็คือระดับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้โห ลงไปอีกพอสมควรเลย
ใช่ครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าโซนแนวรับนี้แข็งแกร่งพอ สามารถยืนหยัดอยู่เหนือระดับนี้ได้ ก็มีโอกาสที่ราคาจะฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งเหมือนกัน
น่าสนใจค่ะ โซน สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่เป็นแนวรับสำคัญล่าสุดนี้ แต่ดิฉันจำได้ว่าถ้าดูจากบทวิเคราะห์รายวันช่วงก่อนหน้านี้ไม่นาน ตอนที่ราคากำลังร้อนแรงเลย แนวรับที่พูดถึงกันมันอยู่สูงกว่านี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สูงกว่านี้พอสมควร
มันสะท้อนให้เห็นว่ามุมมองทางเทคนิคนี่มันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้เร็วเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้แสดงให้เห็นภาพได้ดีมาก คือถ้าเรามองย้อนไปช่วงกลางกลางเดือนตุลาคม ตอนนั้นบรรยากาศกระทิงกำลังคึกคักเลย บทวิเคราะห์รายวันตอนนั้นก็จะพูดถึงแนวรับที่ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของแนวโน้มขาขึ้นในตอนนั้น แต่พอราคาเริ่มชะลอตัวแล้วก็ย่อลงมา การวิเคราะห์ล่าสุดที่หันมาโฟกัสแนวรับแถว สี่พัน ดอลลาร์ แล้วก็ล่าสุดคือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย มันก็สะท้อนถึงภาวะการพักฐาน หรือการปรับสมดุลที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเองครับ
พอเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็มุมมองทางเทคนิคแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญเลยค่ะ กลยุทธ์การลงทุน ในบทวิเคราะห์ต่างๆ มีการแนะนำหรือพูดถึงกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจในช่วงนี้บ้างคะ
กลยุทธ์ที่ถูกพูดถึงก็ปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะตลาดเหมือนกันครับ ถ้าลองไล่เรียงดูตั้งแต่ช่วงก่อนหน้ามาถึงล่าสุด ก็จะเห็นพัฒนาการของมัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
จากช่วงแรกๆที่เน้นกลยุทธ์เชิงบวกมากๆ อย่างเช่น uptrend buy on dips หรือย่อซื้อเป็นหลัก
ค่ะ
ซื้อตอนย่อ ใช่ครับ สะท้อนความคาดหวังว่าราคาจะไปต่อได้ หรือลุ้นทำ all time high กันเลยทีเดียว แต่พอมาถึงช่วงหลังๆ ที่ราคาเริ่มแกว่งตัวมากขึ้น ก็จะเริ่มเห็นคำแนะนำที่ระมัดระวังมากขึ้น
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น sideway สร้างฐานใหม่ ซึ่งก็หมายถึงช่วงที่ราคาอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆไปก่อน เพื่อรอทิศทางที่ชัดเจน หรือมีคำเตือนให้ระวังแรงเทขายในบางระดับราคา หรือแม้แต่การมองว่าอาจจะเกิดการปรับฐานระยะสั้นขึ้นได้
มีอันนึงที่ดิฉันเห็นผ่านตาแล้วสะดุดนิดหน่อยค่ะ คือคำว่ากระต่ายกับเต่า ในบทวิเคราะห์วันหนึ่ง อันนี้เขาต้องการจะสื่อถึงอะไรคะ เป็นสำนวนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับ เป็นการใช้คำเปรียบเทียบที่น่าสนใจเหมือนกัน คือในบริบทนั้นน่าจะหมายถึงการเคลื่อนไหวของราคา ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาพุ่งแรงเหมือนกระต่ายในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะค่อยๆ เคลื่อนไหวอย่างมั่นคง สร้างฐานไปเรื่อยๆ เหมือนเต่า ก่อนที่จะมีแรงกลับมาวิ่งต่อได้อีกครั้ง หรืออาจจะตีความถึงการพักตัวก่อนที่จะกระโดดก็ได้ครับ เป็นการใช้ภาษาเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเท่านั้นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะวิ่งเร็ว แต่เป็นการตั้งหลักก่อน แล้วในสรุปข่าวล่าสุดล่ะคะ มีคำแนะนำเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนขึ้นไหมสำหรับนักลงทุนที่อาจจะมีมุมมองต่างกันไป
นี่สรุปข่าวให้คำแนะนำโดยแบ่งตามระยะเวลาการลงทุนค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
อ๋อ แบ่งกลุ่มให้เลย
ใช่ครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้น หรือคนที่เน้นเก็งกำไรเร็วๆเนี่ย เขาแนะนำให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหลังจากราคาขึ้นมาเยอะแล้ว ก็มีความเสี่ยงที่จะเจอแรงขายทำกำไรออกมาได้ง่ายครับ แต่ในทางกลับกันสำหรับนักลงทุนระยะยาว หรือคนที่มองภาพรวมเป็นปีๆแล้ว ก็เชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานของทองคำ
ค่ะ กลุ่มที่มองยาวๆ
บทวิเคราะห์ยังมองว่าการย่อตัวของราคาในจังหวะนี้ ถือเป็นจังหวะทองเลยนะครับ หรือเป็นโอกาสที่ดีในการทยอยเข้าสะสมเพิ่มเติมครับ
โอ้โห เป็นมุมมองที่แยกกันชัดเจนดีนะคะ คือสถานการณ์เดียวกันแท้ๆ แต่ถ้าใส่หมวกเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะเห็นเป็นความเสี่ยง
ใช่ครับ
แต่ถ้าใส่หมวกนักลงทุนระยะยาวกลับมองเห็นเป็นโอกาสซะงั้น
ถูกต้องครับ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ระยะเวลา แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือระดับการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนด้วย ซึ่งบทวิเคราะห์เขาก็พยายามให้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของทั้งสองกลุ่มเลยครับ
แล้วถ้าให้ถอดหมวกทั้งสองใบออก แล้วมองภาพรวมยาวๆจริงๆเลยล่ะคะ แนวโน้มหลักของทองคำจากมุมมองของบทวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยยังถือว่าดูดีอยู่ใช่ไหมคะ
บทวิเคราะห์ในสรุปข่าวย้ำค่อนข้างชัดเจนครับว่า แม้จะมีการปรับฐานหรือการย่อตัวลงให้เห็นในระยะสั้นแบบนี้ แต่แนวโน้มหลักในภาพใหญ่ของราคาทองคำนั้น ยังคงเป็นขาขึ้น uptrend อยู่ครับ
ยังเป็นขาขึ้นอยู่
และยังมองว่ามีความแข็งแรงอยู่ด้วยครับ
พอจะมีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวค้ำยันมุมมองระยะยาวนี้อยู่บ้างคะ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยที่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ นอกเหนือจากเรื่องความเป็นไปได้ที่เฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกในช่วงปลายปีหรือปีหน้า ซึ่งเป็นผลดีโดยตรงกับทองแล้วเนี่ย อย่างที่สองก็คือความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกครับ ที่มันยังคงมีอยู่
เรื่องเดิมๆแต่ก็ยังอยู่
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยในบางประเทศ หรือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังมีอยู่ หรือปัญหาหนี้สินต่างๆ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ยังคงมีความน่าสนใจสำหรับนักลงทุนทั่วโลกอยู่ครับ
แสดงว่าโดยรวมแล้วแม้จะมีช่วงพักฐานหรือความผันผวนระยะสั้นเข้ามาบ้าง ทองคำก็ยังถูกมองเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวอยู่ดี
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์สรุปในทำนองนั้นเลยครับว่า ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจและมีเหตุผลสนับสนุนในการถือครองสำหรับเป้าหมายระยะยาว แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความผันผวนในระยะสั้นบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่สาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำต้องพักฐานครั้งแรกในรอบ เก้า สัปดาห์ มีปัจจัยอะไรส่งผลบ้าง
ครับ ทั้งเรื่องดอกเบี้ยเฟดที่ตลาดเริ่มซึมซับไปแล้ว ความไม่แน่นอนทางการเมืองการค้า
ใช่ค่ะ รวมถึงมุมมองที่น่าสนใจเรื่องเงินเฟ้อ ที่ส่งผลต่อคาดการณ์ดอกเบี้ยระยะยาวด้วย
ครับ แล้วก็ระดับราคาทางเทคนิคสำคัญที่ต้องจับตา โดยเฉพาะแนวรับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ
แล้วก็ได้เห็นว่ามุมมองทางเทคนิคกับกลยุทธ์เนี่ย มันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ตลอดเลยนะคะ ทั้งสำหรับคนมองสั้นแล้วก็มองยาว
ใช่ครับ มันไม่ตายตัว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็พยายามคุยกันด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ตามเป้าหมายของเรา
ครับผม
เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ปัจจัยต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ ยินดีครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่นๆค่ะ จากที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ว่านักลงทุนระยะสั้นกับระยะยาว อาจจะมองการย่อตัวของราคาตอนนี้ต่างกันสุดขั้วเลย คนหนึ่งเห็นเสี่ยงอีกคนเห็นโอกาส
ครับ
ดิฉันว่ามันน่าสนใจที่จะคิดต่อไปอีกนิดว่า แล้วไอ้ความแตกต่างในการยอมรับความเสี่ยงหรือ risk tolerance ของแต่ละคนเนี่ย มันส่งผลต่อการตีความสถานการณ์เดียวกัน อย่างราคาทองคำในตอนนี้ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจนขนาดนี้ได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ มันสะท้อนว่าจริง ๆ แล้วการตัดสินใจลงทุนเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของข้อมูลหรือการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่มันยังเกี่ยวกับมุมมอง ทัศนคติ และก็ความสบายใจในการรับมือกับความผันผวนของแต่ละคนด้วยจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
การที่ราคามีการปรับตัวลง คนที่มองสั้นอาจจะรู้สึกกังวลมากๆ กับความเสี่ยงที่จะขาดทุน แต่ในขณะที่คนที่มองยาว และก็มีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้ว ก็อาจจะมองข้ามความผันผวนระยะสั้นตรงนี้ไปเลย แล้วก็มองว่า เออ มันเป็นโอกาสในการทำตามแผนที่วางเอาไว้มากกว่า
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเรื่องของมุมมองและเป้าหมายส่วนบุคคลจริง ๆ เลยนะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ